สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคน กลับมางานน้องคือเก่าแล้วพี่น้องบ่ได้มาโดน ไม่ใช่เป็นจะเป็นอาทิตย์แล้วบ่ กลับมาหาลูกพี่ใหญ่ เจ้า เอส เอ็ม ทำไมไม่มีใครเข้าปล่องนี้ ไม่ลูกพี่แกไปใส่วะ ปกติมันยืนอยู่สามคันเด้อีกคันนึงมันหายไปไหนแล้ว ทำไมถึงเขียนว่านอกคอกกันล่ะลูกพี่ ใส่นอกคอกบ่ เหลืออีก นี่ครึ่งต่อครึ่งไม่นั่ง แปลงที่ งานสี่แสนคิวนั่นแหละ ใส่ลูกพี่แกไปทำอะไรไม่รู้ตู้นู้น เฮ็ดอยู่เมื่อกี้ได้ยืนนี่นี่แหละ วีแล้วห้องที่เมื่อกี้ท้ายผู้สาวได้แล้วว่ะ ผู้สาวใส่ผู้สาวหน้ารถ คันนี้ไม่ใช่ เอส เอ็ม เด้แต่ว่าเป็นรุ่นสิบคือเก่านั่นแหละ แต่ตัวนี้ไม่พิเศษไม่มีกล้อง ตัวมีกล้องอยู่ไหนตี ตัวมีกล้องอยู่ฝากกันอีกทีนึงคุณ ลูกพี่เฮ็ดรถค่ายเบ้างนะ เอฟ ซี อยากเบิ้งรถแมคโครค่านะเฮ็ดค่ายเบิ้งนะ นะหาบอกเข้าไปทัวร์สิว่าได้เนาะ <laughs> พอ เอฟ ซี สนใจมักเต้เห็นรถแมคโครติดลมเนาะ งานน้องสิก็เฮ็ดติดลมเบิ้งแหน่ กลับมาหาทีมงาน ทีมงานยังเสียยังเราก็ลืมไม่ได้มาโดนแล้วก็ลืมซื้อเรา ทีมงานเก่าแล้วล่ะ เดี๋ยว คือดอกที่บอกดอก ว่ามันเสีย โศกไส้เด้อีกเสียหนึ่งมาจากสารคาม โอ้ ล็อกกี้ในตำนาน ไส้ไหลคือกันเด้อ เอ้ผมมาไปเลยคือฝนสิลงมานั่นวะ แรงอยู่ แล้วล็อกกี้เก่าแต่หัวเลยแต่จะเป็นเครื่องใหม่ แต่เห็นจอดข้างบนสามสี่คันเด้ยังไม่ลงมา อ่ะ ปูทางมานั่งดูพี่ โอ้พี่แกละลายคูมาด้วยดิ ลายคูละลายขั้นมาพร้อม ฝนสิมาอีกเลยพี่น้องเขาไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้เพราะอะไรอยู่ทำไมฝนจะมาไวแท้ ลูกพี่ ตั้งแต่ค่อยมาเนี่ยฝนตกไหม โอ้ ฟ้าไทยไม่ต้องใส่ดูพี่ครับมันแตกปันเปิดเปิดเลย ทีมงานหนึ่งใส่ที่ที่ทีมงานยังไม่เสร็จเด้อโอ้ข้างหลังนุ่น ข้างแรงก็สวนสารถือเก่าอยู่ มามาทำมาพี่ ไปเร็วๆหน่อย สื่อสื่อซาซาได้ฝนมากก่อนเด้อ เฮ็ดเหรียญอยู่หัน เฮ็ดเหรียญที่นี่ถอยยอกๆขึ้นนี่เด้ เกียร์ถอยกระซ่าแน่ธรรมดาแล้วมันเกียร์เดินหน้าแล้วสิว่าเด้ มีสิบล้อวิ่งอยู่กี่คันเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ประมาณหกคันเจ็ดคัน อีกสามคันจอดอยู่ข้างบนไม่รู้จอดซ่อมหรือจอดพักผ่อน ซ้ำนี่พอดีกำลังเวียนกันไปเวียนกันมา จักตักแล้วลูกพี่ก็ลืมนับให้เจ้า ก็เสกตัก แต่น้ำนี่นะสงสัยเป็นน้ำฝนเลยเนาะน้ำฝนตกมาใหม่เพราะเป็นน้ำบ่อบ่อดอกมันจะเป็นสงสัยเป็นน้ำฝน ก็เบิ่งดูดิ ผู้รับเหมากำลังสิมาอีกแล้ว พอยางเหยาะลงบ่อไปได้ฝนตกกว่านั้น เขาว่าพายุเข้าเด้อ่ะ พายุเข้าวันที่ยี่สิบแสดงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่บ่เขาวางสิเด้ เหตุงานอยู่โซนไหนเด้โซนขอนแก่น อำเภอหนองเรือเด้อพี่น้องบันผือสอบถามมาแล้วมางวดก่อนว่า ไม่รู้ว่า หนองผือนี่ตำบลอะไรดิตำบลหนองผือแต่ว่าอำเภอหนองเรือเด้อ บ่แม่นอำเภอภูเวียงดอก มุจะว่าเราตักซาบ่ ขอละว่าพอดีละซ้ำนี่บ่ซาบ่เร็ว เอาเร็วก็นี่กับเปลืองน้ำมันเนาะลูกพี่เนาะ ซ้ำนี่ก็ รถสิบล้อก็แล่นบ่ทันแล้วล่ะ มาเด้อไผสิได้มากก็ได้มาเด้อ นั่นมาหน่อยคนนี้ได้บาดฝนพวกนี้ได้ฝนสิมาเนาะ เขาจะถ่ายคลิปเขาจะเว้าดูคือข่อยวะพี่น้อง เขาว่าเขาว่าข่อยว่าข่อยถ่ายคลิปข่อยเว้าดูบ่ ฮะ เพราะว่าเขาเว้าดูเด้เนาะถ่ายคลิปก็ได้บ่ถ่ายซื่อๆเนาะเว้านั่นเว้านี่ก็อธิบายย้านบ่ฮู้จักเนาะ ไอ้คนว่าถ่ายคลิปจะรู้มากไรสิว่าเด้เนาะ บ่รู้สิมาถ่ายบ่รู้สิพากเป็นบ่เนาะบ่ได้รู้มากหรอก รู้หน่อยๆแต่เว้าหลายซื่อ เสียงคือดังแน่นอนพี่เสียงรถเจ้า เสียงคือดังเสียงคือเคาะสังกะสีนี่ไหม ได้ยินไหมเพื่อนๆทุกคนได้ยินคนค่อยไหม โอ้ จักตักแล้วลูกพี่ขอยลืมนับมึงนี่ พ่อไป โอ้ เออ เฮ็ดเป็นเล่นมาได้เด้ เออ เฮ้ย บ่อยากกายล็อกกี้ขั้นเมื่อกี้ได้ตี ล็อกกี้ขั้นเมื่อกี้โอ้สับซองเลยเว้ย ออกตัวได้สับซองทันทีเว้ย เด็กกล้าสามยี่ผมจะมาแพ้ ร้อยเก้าหางได้เนาะ อันนี้ก็สองสีนางฟ้าได้นี่กำลังสิเข้ามานี่ บ่มีแม่ลูกเด้มีแต่แม่อย่างเดียวลูกบ่มี ลูกพี่เอาแบบงานเหมาให้เขาเบิ่งด้วยแบบแกงแสนะ เฮ็ดเป็นปะ เอาแบบจวดจัดฟาดเงานะฟาดบึ้มฟาดบึ้มที่รถนี่เท่ ว่างแต่ไม่ได้หอดรถนี่หวดไปน้ำขางมันพร้อม เฮ็ดได้ปะ เฮ็ดเป็นหรือเปล่า ขั้นนี้ก็บ่ เอส เอ็ม ขั้นขั้นก็น่าจะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม นะ เอส เอ็ม เพราะมันมีกล้องหลังดิตัวพิเศษ เร็วๆหน่อยลูกพี่ ผู้ถือกล้องก็เมื่อยแล้วผู้ตักถ่าก็ย่อแขนถ่าจนเมื่อยแล้ว เดี๋ยวสินับไปส้มเด้อนับไปฟัง ว่าเพิ่นใส่จักตัก งานแบก เที่ยวละร้อยสามสิบบาท ดีลูกพี่อีก เที่ยวละสอนสิบบาทเทใกล้ๆวิ่งไปกลับไม่ถึง งานน้องถิ่มน้ำหลังคู่ ติดแขวพี่หนึ่งกระโปผ่านไป อย่าง มันค่าแค่แขวแค่กุกี้นี่แหละบัดนี้อ่า บ่ที่เฮ็ดบาทเดียวดอกแล้วว่า แบบบุ้มๆนะหนึ่งกระโป กระโปที่สอง อ่า ตักได้แล้วสมเป็นรุ่นสิบรุ่นสิบเอ็ดได้ยังลูกพี่ เฮ็ด ซาซาซะมุจะเราเฮ็ดคือ งานรายวันนี่เนาะ โปที่สาม ลูกพี่เราก็สิว่านะจะสินับโปบ่นอสิว่าเนาะนับก็กำลังนับอยู่นี่ โอ้ที่สาม แต่มันอุ้มแบบนี้บอกกันใช้หกล้อไปแล้ว โหที่สี่ ดินหนักเลยพี่น้องแบบนี้ สี่อุ้ม นี่นี่มีแต่รถบ่มีรถบริษัทเด้แต่รถร่วม โหที่ห้า เห็นปะ อันที่ห้าเราเขาบ่หลงดอกแต่คนเดียวเขาสิหลง ใส่จักสิบห้าโปไปได้บ่ลูกพี่ ใส่จักสิบห้าตัก โหที่ห้านี่ โหที่หก ใส่จักสิบห้าตักให้เบิ่งนี่ โหที่หก อืม อันที่เจ็ด อืม พุ่นผู้สาวขับไปแล้วพุ่น รถคันไหนพุ่นเนี่ยคันพุ่น อันที่เจ็ดเลย อันที่แปด ระดับก็สิเป็นระดับนี้นะพี่น้องระดับพื้นหนองห่างจากจากตัวเก่าพุ่นเลย อันเก่าจาก ที่แปดมั้ย อันที่แปด ยังยังยังอันที่เก้า กระบะใหญ่ใส่ใหญ่บ่พี่กระบะน้อยใส่น้อยติ ใส่ซ้ำกันบ่ อืมเก้ายังบ่พอ โอ้สิใส่สิบหายดีติลูกพี่ อันที่สิบ รถคันนี้แรงต้องใส่ได้หลายแล้วว่ะ อ่าเพราะว่าดากบ่ระเบิด สิบใส่บ่ลูกพี่สิบแล้ว โอ้ต้องใส่ใส่สิบสองบ่ลูกพี่นี่ เห็นปะ ผู้เจ้าของรถนี่แนมหน้าคือใส่ข่อยหลายแท้ที่ว่าเด้แต่แต่เพิ่นบ่มาไทยคือใส่พอดีอยู่ เพิ่นมาไทยคือใส่หลายเด้ที่ว่าเด้ ใส่ซ้ำเก่าละน้องพี่เนาะสิบเอ็ด อ่าใส่สิบเอ็ดโป สิบเอ็ดโปมุมเพื่อมันติดกุ้งกีนำ ว่า ออกตัวสบายแล้วว่ารอบรอบล็อกกี้นี่สิเป็นรอบดีว่ะรอบเฟื่องไทยนี่ แม่งพี่หาไม่หาไม่จิ้มแขว อืม ต้องมีเด้ไม่มีไม่ได้เด้ไม้จิ้มฟัน ไม่ได้ก็ได้ยาวกว่านี้สิดีอยู่เนาะพี่นะมันนี่มันสั่นโพด เอาละพี่น้องคลิปนี้ยาวแล้ว พอกันไหมคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ จบไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่กับออมสินออนทัวร์ คลิปนี้สวัสดีครับ